โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ครับ
ครับ
ไหนครับ
ฮะ อยู่แลนฟ้าครับ
แลนฟ้าแล้วเหรอ
ใช่
อ้าวพี่
ไปตรงโลเหรอ
ใช่
ก็พี่มาช้า
มาช้าพี่เก็บเห็ดอยู่ไง
ก็ใช่
โอเคงั้นงั้นเล่นซนไปก่อนเล่นซนไปก่อน
โอเคครับ
ครับ
ครับเจอกันนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
ครับ
น้ำเปียกจะ
พี่วงดิ้งเล่นกิจตังเหรอ
ใช่เกลของพี่ลงกรุ๊ปสอง เกลจะไปดูไหมหรือว่าเกลจะทำไหนกับพี่เจนก่อนก็ได้นะ
สู้ๆนะคะ
โอเซ
คนนี้ใครอ่ะ
เกลเก็บรถไหมเก็บเก็บ
พี่ม็อกครับ อันนี้พี่ม็อก ใช่พี่ม็อก
ใช่เหรอ
อาทิตย์หน้าแล้วใช่ ก็เลยแบบว่า
ใช่เหรอไหนขอฟังเสียงหน่อย
พี่ม็อกเขาเจ็บคอ
ม็อกเจ็บคอพูดไม่ได้ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เขาเขาไม่ค่อยสบาย
ทำไมล่ะ
เป็นเปาๆครับ
ลงทะเบียนยัง
เดี๋ยวรอพี่เขามา
อันนี้ มอกมอกคุ้ยครับมอกคุ้ย
มอกล้วย
อ๋อคุณกล้วยเหรอ
คุณหมอกระเป๋าอะไร
สามเก้าหนึ่งหกเจ็ดครับ
คุณกล้วยเป็นแฝดคุณม็อกโก้เหรอคะ
พี่น้องกัน
คนต่อมาครับขอบัตรประชาชน
เพิ่งรู้นะเนี่ย
ลงแทงไม่บอกครับ
ไอเกล
คิดถึงลุงม็อกครับ
ไอเกลมีมีพี่เอซ่าคนเดียวหรือเปล่าก
ระเป๋าอะไรครับ
มีพี่เอซ่าคนเดียวสิพี่เอซ่ามีหลายคนเลยไง
ไม่ หมายถึงเกลอะคุยกับพี่เอซ่าคนเดียวหรือเปล่า
ก็คุยกับทุกคนดิครับใครทักเกลก็คุย
ไม่หมายถึงแบบ
คนอะไรคุยคนเดียวอะ
คนคุยไง คนคุยอ่ะ คนคุยอ่ะ
เมื่อกี้คุณอยู่นะได้เข้าไปที่เท่าไหร่ที่เรา
อ๋อ
ถามไง
สาม
ถามไง
ถาม
ไม่อยากให้พี่เสียใจไง
แต่คุณพุดดิ้งก็ต้องสู้ๆ
ก็คุยก็คุยหมดครับใครทักก็คุย
จริง
อืมแล้วคนพิเศษอ่ะ
คนต่อมาค่ะเอ้ย
น้องกล้วย เดี๋ยวมันมาต้องไปแข่งก่อ
พิเศษยังไงเหรอ
ได้เลยมามาเอาแล้วคนไหนคือคุณบีทูอ่ะ
น้อง
บีทูไม่อยู่ครับ
เหรอบีทูไม่อยู่
อ๋อ
อ้าวถามเฉยๆไงถามเฉย
ใช่ครับพี่บวกมาแท
อ่ะแล้วคนนี้ใครอ๋อคุณหนูน้อยบวกแดงทำไมมันหมวกไม่แดงแล้วอ่ะ
อืม
แหมคนนี้รู้สวัสดีค่ะ
ของหนูน้อยหมวกดำครับ
อ๋อวันนี้เป็นหมวกดำซะแล้ว
ทำพิเศษเหรอ
ๆพิเศษเหรอ สรุปพิเศษหรือไม่พิเศษ
อีกแล้วอ่ะ
พิเศษไหม พิเศษใส่ไข่ไหม
ไม่รู้ว่าพิเศษหรือเปล่า
ไม่ลงทะเบียนไหมคะ
ลงลงทะเบียนครับ
ไม่รู้ว่าพิเศษอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเกว่า
ไม่รู้ว่าพิเศษอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า
เออ
ครับ
ดูดิดูตาพี่มันสุดจ้ะน้องดูดิ
ของจริง
จะทนตาเหล่ด้วย
แทน บี ทู ครับ
พี่เราต้องไปไหนต่ออ่ะอันนี้ไปไหนต่อ
มันยังเข้าไม่ได้อะค่ะคุณสภาแล้วอีกคนนึงเขาไปนอนโรงพยาบาล
ใครที่โดนคุมหัวให้เพื่อนในทีมอ่ะสักคนหนึ่งอ่ะตะโกนเสียงดังๆเลย
สี่คนก็ได้เล่นสี่คนก็ได้เอ้ยเดี๋ยว
มันจะวิ่ง ตามเสียง
อ่ามีแก๊งถามว่า
ให้เราให้เราวิ่งตามเสียงใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
คนได้ไหมครับ
โอเคได้
ให้โดนคุมหัวให้วิ่งตามเสียง
ได้ครับได้ได้
โอเค
สักคนหนึ่งเมื่อกี้หนูแหกปากใช่ไหม
โอเคได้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 
ขอกระเป๋าเอ้ยไม่ใช่ขอกระเป๋าขอบัตรประชาชนครับ
สภาแจกข้าวไหมครับสภา
ครับขอบัตรประชาชนของทีละคนเลยครับ
ไอ้ก้อยก่อนเลย
นี่ครับ
ก็ไม่มีฉาย
กระเป๋าหนึ่งสี่ศูนย์ครับ
แต่มีมีพี่โบ๊ทบอลตี้ครับ
ก็ต่อมาครับ
เขาเขาบอกว่าผมเป็นเสียงนามสกุล
ก็ต่อมาครับ
เป็น
ไอ้บ๊อบ
รีซอสเซ็นเตอร์
พี่บอบ
บ๊อบ
พี่พี่โรเลยก่อนก็ได้มั้ง
มันจะเป็นอินรีซอสเซ็นเตอร์
แทนใครครับ
แทนเฟย์ครับ
ใช่เพราะผมผมอยู่แต่ดมน้ำไง
มาแล้วมาแล้ว ต้องเอาบัตรประชาชนให้เขาดูป่ะ
กระเป๋า
ใช่ใช่ใช่
แปดเจ็ดเก้าครับ
นี่ครับคนต่อมาครับ
พี่โลพี่โลแก๊งนั้นไง
คนไหนแยกไม่ออก
คนไหน
กระเป๋าหนึ่งศูนย์สามสี่ครับ
อันนี้แทนใครครับ
แทนบี ทู ครับ
ยังเลยลงทะเบียนอยู่เห็นไหม
กระเป๋าเลยครับ
หนึ่งศูนย์สามสี่ครับ
คนต่อมาครับ
ว่าง
ครับ
เมื่อกี้พี่ถามว่าทักเกลยังเขาก็บอกว่ายังลงทะเบียนอยู่เห็นปะ
ปล่อยเขาไม่ออก
นี่พี่ก็เลยบอกว่าเมื่อกี้ตรงนั้นก็ว่าง ตรงนี้ก็ว่างโทรศัพท์ไม่ว่างมั้ง
แค่บอกแค่บอกว่าหวัดหวัดดีครับอะไรก็ไม่มีอ่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่แปดครับ
ไม่เว้ย มันไม่ใช่ข้ออ้าง
เขาบอกว่าแยกไม่ออกตรงนี้หน้าแก่เขาพูดกับพี่อย่างนี้ว่ะ
ปล่อยเขาเถอะ
นะทักข้อความเหรอวะ
ใช่เหรอ
เอ้ยหน้าเด็กแล้ว
ตอนนี้หน้าแก่หมดเลยเหรอ
ไม่ลงอะ ใช่เจนนะแก่อยู่นานก็แก่
ใช่เหรอ
แล้วมามา
เราไม่ได้แล้วครับ
อยากอยากเล่นเป็ดอีกอะ
เจนหายยังอ่ะ
คะแนนลำดับที่สองที่สาม
มาก
ขึ้นหอ
ว้าว
คะแนนสรุป
เปียซ่าไปขึ้นหอกันปะทุกคน
ต้องคะแนนรวมใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
พี่หลับตำรวจไปเบ้
เราตำรวจที่สุด
สภารอแล้ว
ตำรวจ
ครับอันนี้แทนใครครับ
พี่ดูเดี๋ยวผมรอไป
ไหนไม่แหละมาหาใคร
แทนใครครับ
จะไปดูอีกไหมคะ น้องกล้วยจะไปไหมคุณนะไปไหม
มีมีชื่อใครบ้างครับพี่
เขาไม่เล่นกิจกรรม
รู้แล้วโอ้โห
รู้แล้วคืออะไรวะ
วันนี้
ให้มันรู้ไง
เฮ้ยมีมีอะไรวะมีอะไรวะ
อะไรอ่ะ
เฮียอะไรเนี่ยรถไฟมาเหรอ
กระเป๋ากระเป๋าอะไร
ก็จำเขาไม่ได้ด้วย จำเขาไม่ได้
อ่าคนต่อมา
จำพี่แหลมไม่ได้
มีมีครับยังมีคนยังมีคนยังลงทะเบียนครับ อ่าขอบัตรประชาชนด้วยครับ
ทางนี้เลยครับทางนี้เลย
พี่ยูเขาพูดอะไรอ่ะ
ไม่เขาแค่ถามกันว่าพี่แหลมมาหาใคร
ใช่เหรอ
ใช่
นี่คือพี่แหลมมาหาเดวเลยเหรอ
แทนใครนะครับมีใครบ้างนะครับ
เก็บเห็ดอยู่เมืองบนน่ะนะ
คนชื่อโน่ครับคนชื่อไมค์ครับ
ไม่เห็นเขาพูดกับเดวเลย
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
อะไรอะมาแป๊บเดียวเอง
เราไปทำงานต่อต้องไปทำงานต่ออะไรนะ
ทำไมไม่พูด
แกล้งแกล้งน้องอยู่แกล้งน้อง
มาไม่ส่งไม่เสียงไม่รู้เลยว่ามา
ไม่ไม่ส่งเสียงได้ไงส่งเสียงแล้ว
อันนี้คือมาหาเลยเหรอนะ
ใช่ โห
มาหาหนูเลยอะนะ
ใช่มาจากนู่นน่ะเมืองบนน่ะแล้วเดี๋ยวจะไปทำงานต่อแล้ว
ลงทุนมาก
นิดนึง ทำอะไรเรามาดูเฉยๆหรอไม่ได้เล่นหรอ
ไม่ได้เล่นนะหนูมาดูพี่ปุ๊กดิ้ง หนูมาดู
นี่คือจะมาเชียร์นี่คือจะมาเชียร์ใช่ไหม
แล้วก็มีกำลังใจนิดนึงไงถูกไหมหรือว่าแข่งไง
หนูไม่มาเชียร์วะ
ซาเวียจัดการตัวเองแล้วกัน ไปแล้วนะไปแล้วนะเดี๋ยวน้องๆต้องไปทำงานต่อ
ครับสู้ๆนะครับ
ครับ
ตั้งใจทำงานนะ
ครับผมไป
แล้วพี่มายังไงอ่ะ
ต้องรีบต้องรีบรอได้
อ๋อ
คันสีฟ้านู่นไปทำงานกัน ไม่ทำงานเหรอ
หนูเหรอ
ไม่พวกเนี่ยมันไม่ทำงานเหรอ
พี่นูดิพี่แหลมบอกว่าซาเวียดูแลตัวเองเอาเองพอเราลงแข่งแค่
มอไซค์ใครอ่ะ
เนี่ยกระเป๋าอะไรครับเนี่ย
จนขนขึ้นตัวหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยจะไปจะไปเก็บเพ
ได้แล้วครับกดต่อแล้วครับขอบัตรประชาชนด้วย
จะไปเก็บเพจ
ไปเราไปไปกันไปกันเจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันนะ
นี่ไอ้พอสไอ้เหี้ย
เอางี้เอางี้เอางี้คนที่มีราย
ไปดีไหมอ่ะไปดีไปดีไปดูพี่บุญ
ไปไหม
นี่
ไปไหมคะคุณมิเกลไปไหมเดี๋ยวเจนของให้
ดูพี่บุญนี่ดูพี่บุญ
เขามาหาหนูด้วยนะ
อะไรนะ
เขามาหาหนูด้วย
ใครอะใคร
พี่แหลมไง
อ๋ออ๋อคุณแหลมนี่คือคนใหม่เหรอ
ใช่นะพี่ซาเวียนะ
อ่าเจนยังไม่เคยเจอเลยอ่ะ
ผมชมพูเมื่อกี้
อ๋อคนเมื่อกี้เหรอ
ใช่
เสียงดูดูอ่ะ
ตอนนี้เขาโอเคไหมหมายถึงว่าเขาเขาเป็นไงบ้างความคืบหน้า
ก็บอกเลยค่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่เขาก็เขาแบบเขาดูไม่ค่อยว่างเท่าไหร่
แต่เขาดูมีใจกับเราไหม
ขอบัตรประชาชน
หนูไม่รู้อ่ะแต่ก็น่าจะมีหรือเปล่าวะ
เกียวคิดเอาแล้วกันนุ้ยซาเวียมีแข่งไม่เห็นมีคำอวยพรอะไรสักอย่างเขาพอเกียวบอกว่าอยู่ที่นี่เขารีบมาเชียร์ทันทีอ่ะ
จริง
แล้วมาบอกว่าให้พวกพี่ดูแลตัวเองกันเอาเองอ่ะ
น่ะจริงเมื่อกี้เจนก็ได้ยินเขาต้องมีใจแน่เจนว่า แต่แต่ว่าถ้าเกิดคนนี้เขาเป็นยังไงนะเขาจะเป็นแบบว่าดุดุหรอ
พอได้เลยนะคะ
เสียงดุเสียงเขาดุเฉย
อ๋อแต่เขาไม่ได้ดุใช่ไหมเขาไม่ได้เป็นเจ้าชายเย็นชาใช่ไหม
ๆใช่
ไม่นะแต่เขาแต่เขาดูแบบว่าปากแข็งเหมือนกันนะ
ใช่หรอ
ชอบ
เอานั้นก็แปลว่าเจอคนคล้ายๆคุณเอซ่าเงี้ยเหรอ
มันเหมือน
ไม่ไม่
เอซ่าดุ
ตีเลย
เอซ่าจะเสียงแข็งกว่าปะไม่รู้อ่ะ
เสียงแข็งไม่พอ
งั้นก็ต้องรอดูต่อไป
ใครขโมยรถคะบอก
อะไรนะ
งั้นเราก็ต้องรอดูต่อไปอีกที
ขโมยรถ
ว่าเขาท่าทีเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ
เลยคนแรกเบบี้เบบี้เบบี้เอาข้าวไปเปล่าเดี๋ยวเอ๊ะครบยังยังลงทะเบียนเดี๋ยวกี่แกงั้นพี่เออใครใครลงทะเบียนพี่กูอ่ะ
เขามาหาหนูด้วย
ลงทะเบียนให้พี่กูอ่ะเอาข้าวไปไว้
อันนี้ใครคะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณไก่
สวัสดีครับ
ใครคะ
มาอยู่ที่แลนด์ซ้ายคันนึงครับ
ใครคะเนี่ย
ฟอสครับ
อ่าทำไมเป็นธีมไก่เหรอคะวันเนี้ย
ใช่
อ๋อไก่
ทีมลิงทีมลิง
เออนั่นดิคะ
นี่ดูหน้าหนูดิ
น่ารักที่สุดเลย
มอไซค์ใครอ่ะ
พี่พี่พอดโอเคว่ะพี่แหลมแม่งไม่มาเชียร์พวกเราไอเกียวบอกว่าอยู่ตรงนี้พี่พี่แหลมนิ้วขับมาจากเมืองบนพี่คิดดูดิฟอร์จีที่ไม่ได้แปลว่าฟอร์ไมแก๊งอ่ะ
ไม่มีใครไปเชียร์มาพุดดิ้งหรอ
นี่ไงไป
ไปเดี๋ยวเรารอเนี่ยค่ะเดี๋ยวเรารอขึ้นฮออ้าวเขาไปกันหมดแล้วเหรออ้าว
ไม่ได้เชียร์ ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ คุณ คุณเบบี้
ไม่ใช่ขนมนะครับ
เนี่ยเอาอีกแล้ว คุณเบบี้ ใช่ คนนี้คุณเบบี้ค่ะ คุณเบบี้ ไม่ใช่ นี่คือคุณเบบี้ที่มีผ้าโพกหัวเจนจำได้
แน่ใจหรือเปล่าครับ
แน่ใจครับ ถูกไหมครับ
ถูกครับถูก
เราเราเราไปดูได้ไหมคะ คุณเบบี้
ไปดูได้
แล้วเราต้องไปตรงไหนคะ คุณเบบี้จะไปหรือยังคะอ่าขอบคุณค่ะ
ไปดูพี่เปียกจะมารับ
อันนี้เป็นเป็นพี่เขา
คนนั้นไง
มีใครมารับ
คนนั้นไงเกลก็คนที่เกลให้เบอร์
มีพี่
ไปอะคนนี้
หนูให้เบอร์ไปด้วยเหรอ
ใช่เดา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 อะแล้วที่บอกว่าให้รีบทักอะคนไหนอะคนที่เจอหน้าสภาไงเขาเป็นสภา
หน้าสภา
ใช่
เขาเป็นสภาเหรอ
ใช่ค่ะเขาเป็นสภาจำได้ยังคนที่
โอเคใครวะ
คุณเบบี้คะตกลงคุณเบบี้ทักหาน้องเจนหรือยัง นั่นดิคะทำไมอย่ารีรอนะคะ ช่วงนี้แบบน้องกำลังฮอตอยากทำอะไรเราต้องรีบทำ
ใช่ครับช่วงนี้ฮอตมากฮอตจัดเลยครับเนี่ย
เหลืองแล้วดิ
คนอะไรไม่รวย คนอะไรไม่รู้ สวยไม่รู้จักพักน่ารักไม่รู้จักพอ
จริงค่ะ
อะไรไม่รู้จริง
ใช้คำว่าน่ารักได้ฟุ่มเฟือยมากค่ะน้องสาวเจนนะ
จะลิ้นไป
คุณเจนจะไปดูหรือเปล่าครับ
ไม่น่าเกิดมาสวยเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมพาไปดู
ได้ครับขอขอผองเพื่อนไปด้วยได้ไหมคะ เราอยากไปเชียร์
อยากไปดูด้วย
เราเรามันนั่งพอหรือเปล่า เราต้องอุ้ม อุ้มได้ไหมเจนอุ้มได้ใช่ไหมคะ
อุ้มน้องกล้วยเลย